สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานแฟร์นะคะ ของคนอเมริกานะคะ ไปค่ะ ว้าว เริ่มเก็บบ้างแล้วก็มีนะคะ เป็นงานที่แบบเขาแบบมีแท็กทูเนาะ ร้านสักนะคะ เป็นโซน สักแล้วก็ขายตุ้มหูขายของชำร่วยนะคะ นี่นะคะ ก็มีเสื้อผ้าที่รับเพ้นท์นะคะ ขายของฝากเนาะ แฟนบอกว่านึกว่าเหมือนที่ไทยนะคะ ไม่เหมือนนะคะ ว้าว ไปค่ะไปหาอะไรกินเนาะ เป็นมหกรรมขายอาหารที่ใหญ่มาก สองพ่อลูกนะคะ ไปค่ะวนกลับเข้าไปในงานอีกรอบนะคะ บรรยากาศข้างหลังนะคะ ก็จะคลึกครื้นแบบนี้เลยค่ะ เลิกงานเสร็จแล้วก็มาแวะเลยนะคะ มีร้านอาหารเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นิดนึงก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ ก็จะมีร้านเยอะแยะมากมายนะคะ นี่นะคะ พ่อกับลูกเนาะเดินดูที่บรรยากาศนะคะ เป็นงานเหมือนงานวัดบ้านเรานะคะที่นี่ ข้าวของเยอะมาก ข้างในก็จะมีเกมให้เล่นนะคะลานเบียร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นลานอาหารนะคะ เขาขายอาหารนะ ตรงนี้ก็เป็นซุ้มนะคะ ซุ้มขายอาหาร อุ๊ย หมูปิ้ง ตรงนี้ก็จะมีหมูปิ้งนะคะ หน้าตาเมนูอาหารเนาะ มีสลัดมีข้าวนะคะ แล้วก็จะมีบรรยากาศโดยรอบ
Everybody, the sponsors, the volunteers, everybody put this together for having us out. Man, it's been an incredible night.
น้องวี นุ่น
Seriously. Yo, we have our own district. Are you kidding me?
I know.
Don't you just feel so blessed?
Be proud. We're so blessed in Arizona.
I feel so blessed.
Yes.
Blessed. This song is called Blessed.
น้ำอ้อย น้ำอ้อย อันนี้น้ำอ้อยฝรั่งนะคะ เป็นแฟร์การออกบูธอาหารนะคะ ขายอะไรเนี่ย ว้าว นี่ข้าวเหนียวมะม่วง อ๋อ นี่ เขาปิ้งอยู่นี่ไง สเต็กอะ เกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ เยอะมากๆเลยอะ บรรยากาศนะคะ มีร้านแบบ เมนูน่ากินแปลกๆเยอะมาก อ๋อ นี่ทำมาจากข้าวโพดนะคะ ว้าว อาหารเม็กซิกันนะคะ แท้ๆ อันนี้ชี ว้าว เดี๋ยววนกลับเข้าไปในงานอีกรอบนะคะ ไปดูอาหารที่เราจะกินกัน ก็มีลานเบียร์ด้วยลานอาหารด้วยนะคะ ซื้อเสร็จแล้วก็จะมานั่งกันตรงที่กลางลานแบบนี้นะคะ ข้างหลังเรา ก็ จัดว่า งานใหญ่ประมาณนึงเลยนะคะ แต ค่ะ เดินนะคะ แฟนบอกไม่มีอะไรน่ากินนะคะสำหรับเรานะคะอยากกินอะไรก็คือซื้อเลยค่ะ อันนี้ร้านเบียร์นะคะ อยู่ด้านในเนาะเป็นเบียร์ ไป ไปค่ะ ไปบรรยากาศนะคะโดยรอบเนาะ คนต่อแถวยาวมากเลยร้านเมื่อกี้ มีแต่ร้านที่แถวยาวๆอ่ะ อันนั้นร้านนั้นเป่าโป่ง นี่ซอยกลางนะคะเขาปิดแล้วถ้าเขาปิดไฟอ่ะของหมด อย่างเงี้ยของหมดแล้วนะคะเขาปิดไฟ อยากลองกินชาเหมือนที่เขากินกันจังเลยอ่ะ เขากินชาอะไรกันนะยูซื้อชามาปะไปค่ะ หาดูอาหารนะ ไอหอมเหมือนหมูปิ้งว่ะ เนี่ยหอมเหมือนหมูปิ้งร้านเนี้ย หอมมากเลยไม่รู้ร้านไหนเนี่ย น้องวินหอมไหมครับลูก ไอหอมอันเนี้ยร้านเนี้ยที่เขาปิ้งอยู่เนี่ย ฝากหน่อยนะขอเข้าไปดูหน่อยนั่นตัวอะไรวะนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรา ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพราะบรรยากาศก็ไม่มีอะไรเลยนะคะ เป็นล็อกซุ้มขายอาหารค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะเหมือนเมืองไทยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย